แกพูดนะ
สวัสดีค่ะ เนื่องจากเราสองคนเมื่อวานนี้ดูคลิปหญิงแย้
ใช่
ทำ Marshmallow ย่าง ข้างในเยิ้มๆอยากทำบ้าง
อยากทำมั่ง
แต่ว่าไม่มีอุปกรณ์อย่างหญิงแย้
<laughs>
เราก็เลยหญิงแย้บอกว่าให้เรา
ให้ใช้เทียนไข
ให้ใช้เทียนที่มันจุดเทียนหอม
เออ ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ตะเกียบ แล้วก็ให้ขโมยจาก
หนึ่งอัน
MK
ใช่
แต่เราขโมยมาจากร้านอาหารญี่ปุ่น
โย
เนื่องจากอยู่แดนไกล ขโมยมาจากร้านไหนนะ
ร้านโยรีสอร์
โยซูชิ restaurant นะจ๊ะ <laughs> แต่เราไม่มีเทียนไข
อ๋อ
เรามีอุปกรณ์ที่ high กว่านั้น
โอ้
ลักษณะละไม้คล้าย
ก็ใช้กันได้นะ
เตาปิ้ง ใช้กันได้ เราก็เลยใช้แทนแบบนี้ ให้ดู นี่
อันนี้คือ Marshmallow
ใช่ เราใช้ Marshmallow เสียบตะเกียบนะจ๊ะ ปิ้ง
อ่ะให้ดูใกล้ๆให้ดูใกล้ๆนี่เห็นไหมรอยไหม้นิด
นี่ เขาบอกว่า advance กว่าหญิงแย้ เพราะว่าของหญิงแย้สามารถติดไฟได้
ๆอันนี้ไม่ติด
แบบสามารถไหม้ติดไฟได้ แต่อันนี้รับรองได้ว่าจะไม่มีการไหม้และไม่ก่อให้เกิดมะเร็ง แต่ว่าข้อเสียของมันคือใช้เวลานานมาก กว่าที่จะกรอบนุ่มใน เฮ้ย มีควัน
นี่นี่ให้ดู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 เห็นไหม
มีควันเก๋ๆ นี่ ขอบอกเลย เดี๋ยวรออีกสักแป๊บหนึ่ง แล้วเราจะกินให้ดู เดี๋ยวแนทจะโชว์กินให้ดู
อะไรอ่ะใหม่ๆเอาใหม่ๆเลย
บอกเลยว่าร้อนมาก จุดนี้ <laughs> Heater ของเราแบบ multifunction มากขอบอก
อ่ะอ่ะอ่ะแล้ว
เอ้ยแนทจะกินให้ดูแนทจะกินให้ดูเร็ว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 
อะไรอ่ะ
เยิ้มนะจ๊ะ เยิ้มเห็นไหมเห็นไหมเยิ้มมาก <laughs> กินเข้าไปทั้งอันเลย นั่นแหละ finale เหมือนของหญิงแย้เป๊ะขอบอก ลองนะจ๊ะ ลองกัน แนะนำ Heater ตัวนี้ 8 ปอนด์400 บาทเท่านั้น ขอบอกเลยว่า multifunction นอกจากจะอุ่นกายแล้ว Marshmallow เราก็ยังกรอบด้วย แนะนำนะจ๊ะ recommend ไปแล้ว bye bye เร็ว bye bye